10 ลูก เป็น 85 ลูกนะคะ ทองต้องมา ทองต้องมาแล้ว Kazuha Kazuha อย่าหลุด rate 2รอบนะมึง อย่างนี้สิ นะคะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับหญิงอีกแล้วในเกม Genshin Impact <laughs> กลับมาพบกันในเกม Genshin Impact นะคะ ก็ หายหน้าหายตากันไปนานเลย มาพบกับเกมใหม่อีกแล้ว แล้วเกมไอเดนล่ะ หือ ก็อยากจะบอกว่าเกมไอเดนหญิงไม่ได้เล่นแล้วนะ ไม่ได้เล่นแล้วนะ ขอโทษนะคะ ก็มันมีเหตุผลหลายๆมากมายค่ะ หญิงก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็วันนี้หญิงก็จะมาแนะนำตัวใหม่อย่างตัวละคร มันชื่ออะไรวะ อ๋อ นี่ไง ไคเดฮาระ Kazuha นะคะ โอ้โห ชื่อยาวชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย <laughs> ก็ skill ของน้องเนี่ยหญิงไปเล่นมาคร่าวๆนะ ก็ มันเหมือนกับซูโครส ใช่ค่ะ ซูโครสตัว5ดาว ซูโครสผสมกับเซียว ผสมกับเวนตี้ ผสมกับจีน เพราะสามารถกางอาณาเขตได้ ฮะ ส่วนอาวุธอะไรอย่างเงี้ย หรือ artifact อะไรอย่างเงี้ย หญิงจะใช้มั่วๆเอานะคะ <laughs> ทำมันก็ได้ให้น้องตีแรงขึ้น ส่วนพรสวรรค์น้องก็หญิง up skill ของ skill E เป็นขั้นที่7แล้วนะคะ ulti น้องก็ระดับ6 ส่วนตีปกติก็อยากจะเพิ่งช่างมันเลย <laughs> หญิง up มั่วๆ ขอยังไงก็ได้ให้น้องตีแรงก็พอ เราไปหามอนตีเถอะ ไปหาเรื่องใครดีนะ อีฉันเห็น ก็สิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับตัวละคร Kazuha เนี่ย น้องเป็นตัว ชำนาญธาตุนะคะ เราก็ต้องแบบ up น้องให้เป็นชำนาญธาตุหรือชำนาญธาตุล้วนก็ได้นะคะ คือน้องเหมือนซูโคสมากเลย ซูโคสผสมเสี่ยวอะ <laughs> แต่ซึ่งหญิงไม่มีเสี่ยว หญิงอยากได้เสี่ยวมากเลย <laughs> ซึ่งเวลาน้องกด ulti เนี่ย น้องจะรับชำนาญธาตุ 15% ให้กับเพื่อนร่วมทีม ใช่ปะ หญิงลืมแล้ว คือน้องจะรับชำนาญธาตุให้กับเพื่อนๆในทีมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตี้เราหรือเล่นกับเพื่อนในออนไลน์ น้องก็สามารถ buff ให้เพื่อนเราได้ เดี๋ยวหญิงจะทดสอบน้อง โดยการตีอีดอกไม้ไฟตัวนี้ ไม่มีเบนเน็ตนะคะ คือน้องสามารถเล่นคู่กับเวนตี้ได้เลย หญิงจะใส่เวนตี้ไปก่อนนะ แล้วตัดมันจะกิล Kazuha นี้ ฟิว แล้วก็ทำอย่างนี้ damage อาจจะไม่ค่อยแรงหน่อยนะคะ เพราะหญิงเพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เอง เนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว อุ้ย ต้องติดธาตุต้องติดธาตุก่อน อย่าหาทำนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบ <laughs> เล่นเหมือนเป็นเวนตี้อย่าหาทำนะคะ อุ้ย นี่เนี่ย แล้วก็ทำอย่างนี้ นั่นดู skill น้อง นี่น้องจะรับชำนาญธาตุกับเพื่อนร่วมทีมนะคะนี่ เอาไปกิน แล้วก็ทำอย่างนี้ โอ้20,000ว้าว นี่คือผลข้อดีของ Kazuha คุงนะคะ นะคะ <laughs> เดี๋ยวฮิวก่อน หญิงยังไม่มีตัวฮิวดีๆนะคะ หญิงก็เลยใช้บาบาร่าไปก่อน เดี๋ยวไปดู gameplay ของน้องต่อไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเอาน้องมาสู้กับ ซามูไรตัวนี้จะได้เปล่า <laughs> ไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วอะ แต่ถ้าเกิดให้น้องลุยเดี่ยวอย่างเงี้ย น้องสู้ไม่ไหวแน่นอนนะคะ หญิงเคยลองแล้ว เก็บ skill ให้น้องก่อน เอ้ยหญิงลืมไปตัวนี้มัน นี่ Nope. ติดธาตุให้น้องก่อนนะคะ นี่ ลดไวมาก โอ๊ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อ้า ไม่นะลุงขี้เมาหนูโดนแล้ว เอาบาบาร่าตี อย่าหาทำ <laughs> ฮิวเลือดให้ทีมนะคะ ติดธาตุแล้ว แล้วก็อย่างนี้ นี่ถ้าเกิดมันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ติดธาตุให้น้อง ได้อยู่ ได้ที่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่ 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 อุ๊ย ไม่มีธาตุเลย เฮ้ย บาบาร่า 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 หญิงหลงไม่ทันนะ หิวก่อน หิวก่อน หิว เก็บ ulti นางไว้ใช้เนี่ย ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ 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 นี่เราสามารถกระโดด โดดได้นะคะ คือหลบ skill ของตัวบอสได้ เอ้ยเราใส่ skill ท่าชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ ว้าว ได้อยู่เลยได้อยู่
Nope.
ได้อยู่ไม่ต้องพึ่งอาหารไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งอาหารไม่ต้องพึ่งอาหาร จัดการมันลูกเอามันให้ตุย อุ้ย ตายแล้ว ยิงหลบ skill ไอหมอนี่ไม่ค่อยเป็น เหมือนเนื้อ ทำอะไรทำอะไรนี่ กระโดด <laughs> มันตัวที่โกงมากเลยหญิงมองมันตัวที่โกงมาก โกงแล้วชำนาญธาตุอ่ะ เฮ้ย ทำอย่างนี้ โคตรโกงเล่นตัวลงสองตัวคือโคตรโกง อุ๊ยไม่นะ ได้อยู่แหละ เอ้ยมันติดท่าแล้วติดท่าแล้วนี่ตาย ตาย <sighs> ก็นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ดีลุกของหญิงเนี่ยตีไปประมาณ12,000ไปเมื่อกี้นะคะใช่12,000หรือ20,000วะไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละคือ ดีลุกหญิงได้รับ skill ชำนาญธาตุจาก Kazuha คุงด้วยแล้วก็บวกกับผสมธาตุด้วย แต่ถ้าเกิดมีเบนเน็ตน่าจะมาตีประมาณ30,000 <laughs> แต่เบนเน็ตหญิงไม่ได้ปั้นน่ะช่างมันเถอะนะคะเดี๋ยวดูซิเดซิไม่พอขอบคุณค่ะ เกมพีของน้องค่อนข้างดีนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเวนตี้หรือตัวลมดีๆเนี่ยหญิงแนะนำเลย Kazuha คุง ก็เวลาเล่นก็อย่าประมาทนะคะ อย่างเช่นไปผสมธาตุไฟมั่วธาตุสายฟ้ามั่วอย่างเงี้ย เดี๋ยวดีไม่ดีอันติเราอาจจะฆ่าเราตายก็ได้นะคะ มีประสบการณ์ damage ก็อาจจะกระจอกกระจอกหน่อยนะคะ อาวุธนี่คือใช้เป็นของเครื่องฉิงแทน ส่วน artifact ก็กากๆโง่ๆพลังโจมตี แล้วก็ คุณค่าเสียหายลม แค่นี้ แต่หญิงคิดว่าถ้าเกิดเปิด C6 ได้เนี่ยน้องเป็น DPS ได้แน่นอน อนาคตรอก่อน <laughs> เพราะหลักๆเลยน้องก็เก่งใช้ได้นะ เป็นซูโครส5ดาว ที่เก่งพอๆกับเวนตี้ <laughs> ถ้าเกิดเอาน้องดีน้องอาจจะเก่งกว่าเทพเลยก็ได้นะ ใครจะไปรู้ แต่ยังไงแล้วหญิงก็มองว่าน้องก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ใน เรื่องรวบมอนหรืออะไรอย่างเงี้ย หญิงมองว่าเวนตี้อ่ะเก่งในการรวบมอนมากกว่า อุ้ยหญิงลืมบอกไปเลย Kazuha เนี่ยสามารถโจมตีทะลุเกาะทุกเกาะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะของฟาตุยหรือเกาะของไอตัวกิกกี้ยักษ์นะ หญิงพาไปดู อยู่ตรงนี้เปล่าอ๋ออยู่ ก็อาจจะแหลกหน่อยนะขออภัยด้วยนะคะ แป๊บ เฮ้ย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 แหมพลาดนิดเดียวไม่ได้เลย ใส่ท่าใส่ท่าให้น้องก่อน ใส่ท่าให้น้องก่อน มามึงมานี่ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมท่านแหละ คือน้องสามารถตีทะลุเกาะได้ โคตรโกงอ่ะ จะว่าหญิงอวยก็ได้ <laughs> ก็คร่าวๆนะคะสำหรับ Kazuha คุง ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวหญิงจะแปะคลิปท้ายคลิปไว้ให้นะคะ ว่าน้องเวลาเล่นเป็นยังไง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely. Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.
Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Yeah, we coming for you. Everybody don't stop. That's right. We gon' get 'em. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely. Get down in the place to be. Get your hands in the door. Definitely.
Yeah, we coming for you. Everybody don't stop.